เทศบาลนครแม่สอดให้การต้อนรับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่สอดคนใหม่ที่ได้เดินทางมาแนะนำตัวค่ะ
ณ ห้องทำงานนายกเทศมนตรีชั้นสองสำนักงานเทศบาลนครแม่สอดว่าที่ร้อยตรีประเสริฐวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมนายกรณพงษ์คงปานรองนายกเทศมนตรีนายไตรศักดิ์บุญยเสรณีประธานสภาเทศบาลนายกรกิจกรัญญาพัฒนพงษ์เลขานุการนายกและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดได้ร่วมให้การต้อนรับพันตำรวจเอกมนศักดิ์แก้วอ่อนผู้กำกับการสอบสวนกลุ่มงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาที่ได้เดินทางมารับตำแหน่งผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่สอดคนใหม่แทนคนเดิมที่ย้ายไปพันตำรวจเอกมนศักดิ์กล่าวว่าได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาให้ปฏิบัติหน้าที่ดำรงตำแหน่งผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่สอดจึงเดินทางมาแนะนำตัวยังหน่วยงานราชการต่างๆในพื้นที่